ผลิตภัณฑ์อาหารจาก ซี พี
และนี่คือ ซี พี Will You Marry Me แต่งงานกันเถอะ เรียลลิตี้ขอแต่งงานสุดเซอร์ไพรส์ที่จะสร้างความประทับใจไม่รู้ลืม
สวัสดีครับ ผมบอยนะครับ ชื่อจริงชื่อนายอภิวุฒิเขียวเจริญ ทำงานเป็นวิศวกรดูแลระบบไอทีให้กับบริษัทไทยเอเวชั่นนะครับ บริษัทนี้ทำให้ผมได้พบกับแฟนนะครับ ก็คือการ์ตูน เห็นผมอย่างนี้นะครับ ผมก็แอบโรแมนติกอยู่นิดๆนะครับ อยากให้แฟนมีเซอร์ไพรส์สักครั้งหนึ่งในชีวิตครับ ซี พี ครับ ช่วยผมด้วยนะครับ
คุณบอย พนักงานบริษัทบริการขนส่งทางอากาศ คบหากับคนรักอย่างคุณการ์ตูนมาแล้วสองปี ด้วยหน้าที่การงานทำให้เขาต้องไปประจำอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ส่วนคุณการ์ตูนใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพ แม้ระยะทางจะห่างไกล และเวลาที่คบหากันก็อาจจะยังไม่นาน แต่ทั้งคู่ก็ต่างมั่นใจว่าอีกฝ่ายคือคนที่ใช่ และวันนี้คุณบอยจะมาพิสูจน์ให้เราเห็นว่า บางครั้งความรักก็ไม่ต้องการเวลา และจะไม่แพ้ความห่างไกล และวันนี้ทีมงาน ซี พี ก็มาอยู่กันที่ AsiaTique เดอะ ริเวอร์ฟรอนต์ แหล่งท่องเที่ยวที่รวมไลฟ์สไตล์ช็อปชิม ชมชิว ริมแม่น้ำเจ้าพระยา แห่งใหม่ล่าสุดของกรุงเทพ เหล่า ซี พี แมนของเราก็มุ่งมั่นตั้งใจ ในการเตรียมสถานที่กันเหมือนเดิม ส่วนคุณบอยก็ช่วยเตรียมอุปกรณ์อย่างขยันขันแข็ง เพื่อให้ทันเวลาที่การเซอร์ไพรส์จะเกิดขึ้นในช่วงเย็น มีทั้งสถานที่ทั้งบรรยากาศที่เป็นใจ ท่าทางการขอแต่งงานในวันนี้ของเราจะสวีทหวานแบบสุดๆไปเลยครับ
โอเคไปห้าสี่สามสองมา
หลังเตรียมงานเสร็จ ทีมงาน ซี พี ก็เริ่มถ่ายทำการเดินเปิดตัวของคุณบอยแบบเท่ๆ แต่เริ่มถ่ายไม่ทันไร ฝนเจ้ากรรมก็ตกลงมาอย่างหนักทีเดียวครับ เล่นเอาการถ่ายทำหยุดชะงัก สถานที่และอุปกรณ์ที่จัดเตรียมไว้ริมแม่น้ำก็เปียกปอนไปหมด และดูแล้วฝนก็ไม่มีทีท่าจะหยุดตกง่ายๆซะด้วย
เละหมดแล้ว
ตอนนี้เราทำได้แค่เพียงให้คุณบอย ส่งข้อความเลื่อนนัดคนรักออกไปเป็นช่วงหัวค่ำ เพื่อจะได้มีเวลาเตรียมงานกันใหม่อีกครั้ง สีหน้าคุณบอยดูวิตกกังวลไม่น้อยทีเดียวครับ เพราะไม่รู้เลยว่าแผนการในวันนี้จะเป็นยังไงต่อไป สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ตอนนี้ฝนที่ตกหนักมาหลายชั่วโมงก็หยุดลง และเมื่อสถานที่ที่เตรียมไว้ริมแม่น้ำไม่สามารถใช้งานได้ ทีมงาน ซี พี จึงตัดสินใจย้ายสถานที่ปฏิบัติการมาอยู่ในร่ม พร้อมติดป้ายประกาศให้ผู้คนที่ผ่านไปมาได้รับทราบ ดูสิครับ ขนาดป้ายประกาศยังเปียกน้ำอยู่เลยครับคุณผู้ชม สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ในที่สุดเป้าหมายของเราก็ปรากฏตัวแล้วครับ และนี่คือคุณการ์ตูน คนรักของคุณบอย เป้าหมายที่เรารอคอยในวันนี้ พอคุณการ์ตูนกับเพื่อนๆเห็นป้ายประกาศจากทาง ซี พี ก็หยุดอ่านอย่างสนอกสนใจทีเดียวครับ แน่นอนว่าเมื่อเป้าหมายมาถึงแล้ว ก็ได้เวลาที่เซอร์ไพรส์ของเราจะเริ่มต้น จับตาดูให้ดีครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น นั่น ถึงขั้นเดินหนีเลยเหรอครับคุณการ์ตูน ไม่ยอมเดินออกมาตามคำเชิญของแดนเซอร์ของเราซะอย่างนั้น ทีมงาน ซี พี จึงต้องแก้เกมโดยการดึงเพื่อนๆของคุณการ์ตูนให้ออกมาด้วยซะเลย นั่นล่ะครับ เธอถึงจะยอมออกมา ไปลุ้นกันครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อ
ที่ผ่านมา เราทะเลาะกันบ่อยครั้งนะครับ แต่ว่า ทุกครั้งน่ะเราก็สามารถกลับมาดีกันได้ มันทำให้เรารักกันมากขึ้น ตูนทำให้พี่ เข้าใจว่าวันต่อๆไป พี่จะอยู่เพื่อใคร จะทำอะไร นะครับ ความรักอ่ะบางทีมันต้องใช้เหตุผลมาก ขอเพียงแค่ให้หัวใจเราเข้าใจกันก็พอ
เกิดอะไรขึ้น ก็ ตอนนี้เคยคิดว่าเราคุยกันเรื่องแต่งงานอะ โดยคุยกันเองไม่มีการเหมือนสู่ขอกันเหมือนคนอื่นก็เคยคิดว่าเออทำไมคนอื่นเขามีการขอแต่งงานกันยังไง ครั้งนี้คงคงเซอร์ไพรส์มาก ถ้ารู้ว่ามีการถ่ายแบบนี้คงแต่งตัวสวยกว่านี้แล้ว
การ์ตูนแต่งงานกับพี่ไหมครับ เราอยู่ด้วยกันตลอดไปนะ
พี่บอยเซอร์ไพรส์ก็ไม่บอกก่อนเลยวันนี้ตูนแต่งตัวไม่สวยเลย ตูนต้องขอขอบคุณ ซี พี ที่เติมชีวิตที่ดีให้กับตูนและพี่บอยค่ะ
ผมก็ต้องขอขอบคุณ ซี พี นะครับที่ทำให้ผมได้มีโอกาสได้มาขอการ์ตูนแต่งงานในวันนี้นะครับขอบคุณ ซี พี มากครับ
ค่ะ